มันแบบ เหมือนหลอกตาสับขาหลอกอะไรก็บอกไม่ถูก โอ้ ตายแล้วใส่เล็บแล้วเล็บวิสวยมาก compose นี้ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ รีแอครำกับครูจี๊ปครับใน EP นี้ได้รับข้อความจากน้องสมายเกาสมายเก้าสมายเก๋าอะไรสักอย่างนึงนะครับบอกว่าอยากให้ครูจี๊ปรีแอคการแสดงสร้างสรรค์ชุดนี้มากเลยของวิทยาลัยนาฏศิลป์นครศรีธรรมราชค่ะโอเคจัดไปครับเปิดมาก็เป็นระบำสร้างสรรค์ชุดสราญราษฎร์สักการะ ฟังจากชื่อก็น่าจะเป็นการบูชาสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรบางอย่างหนึ่งของที่นครศรีธรรมราชหรือเปล่าเราไปชมการแสดงแบบหัวโล่งๆเช่นเคยครับไป เปิดโชว์มาเสียงเป็นเหมือนน้องเน่งน้องแกละแบบ โนราโอ้นักแสดงโพสในท่านิ่ง เหมือนมีเนื้อร้องด้วย มีเสียงชามบากุ้งกริ้งกุ้งกริ้งสรุปนี่จะเป็นพื้นเมืองหรือเป็นสร้างสรรค์เนี่ย มีความเป็นร่วมสมัยผสมกับพื้นเมืองภาคใต้ อุ้ยมือ โอ้แสงค่อยๆมาแล้วสวยจัง ชุดอะไรยังมองไม่เห็นชุด เหมือนร้องเป็นเพลงชาตรีเป็นเพลงโนราชาตรีสักอย่างหนึ่ง อะไรมาระบำบันบำเรออะไรสักอย่างหนึ่ง ชุดเป็นเหมือน มีอะไรกุยกรายอยู่ด้านหลังอ่ะอุ้ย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  การ turn อุ้ยฉันชอบการ turn เมื่อครู่ มันแบบ เหมือนหลอกตาสับขาหลอกอะไรก็บอกไม่ถูก โอ้ ตายแล้วใส่เล็บแล้วเล็บ อุ้ยสวยมาก compose นี้ อ๋อมีกลิ่นอายของความเป็นโนราจากเล็บ แล้วก็ เหมือนข้างบนจะเป็นรอยลูกปัดโนราใช่ไหม แต่เหมือนใส่เป็นเหมือนรัดเกล้าเหมือนเกี้ยวยอดและข้างหลังเป็นเหมือนรัศมี ใส่เกาะอกหรือใส่ เสื้อสีน้ำเงินแขนกุดเอาเสื้อแขนกุดสีน้ำเงิน คือ ถ้ามองเผินๆน่ะเหมือนเห็นตัวโนราออกมารำอะไรประมาณนี้ด้วยสีสันน่ะ แต่สีผ้าถุงมันดูซอฟต์ไปนิดเนาะ ด้วยความที่ข้างบนอุ้ยข้างหลังผมทำสวยจังเลยเป็นอะไรเป็นเหมือนหม้อเหรอ นี่ฉันตะลึง ในชุดมากเลยลืมดู choreograph ท่าเลยอะ ชุดสวย ได้กลิ่นอายความเป็นโนรา แล้วเหมือนตรงเล็บมีอะไรตุ้งติ้งตุ้งติ้งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกระดิ่งแมวด้วยอ่ะเลิศ ไป pattern ก็ เน้น balancing เนาะเน้นความ balance วินางรำเขาตัวเท่าๆกันหมดเลยนี่นครศรีธรรมราชเนี่ย นี่นครศรีธรรมราชนี่ว่าไม่ได้นะ ที่ขึ้นมาเป็นตัวจี๊ดตัวเด่นตัวดังอยู่ใน ศิลปะนาฏหรืออยู่ บนสำนักการสังคีตหรือเป็นคุณครูบาอาจารย์ก็เด็กนครศรีธรรมราชเยอะ แสดงว่าก็ฝึกเด็กดีเหมือนกันนะที่เนี่ย ฉันชอบความแบบ ความลุกเล่น โอ้โห วงเวิงระดับมือทำไมมันเท่ากันอย่างนี้นี่เธอใช้อะไรวัดเนี่ยใช้ไม้บรรทัดวัดหรือเปล่าคุณครูผู้สอน ไม่แน่ใจนะครับว่าเป็นการแสดงสร้างสรรค์ของนักศึกษาหรือของอาจารย์พอดีว่าในนี้ไม่มีรายละเอียด description บอกไว้เลย อ๋อมีความเป็นแบบ เล่นมือแบบโนรา แต่ก็ดูมีความเป็นการใช้ตัวแบบนาฏศิลป์ไทยแบบ มาตรฐานแบบ ละครรำแบบ ราชสำนักปนเข้ามาอุ้ยชอบกันค่อยๆไล่เลเวลมือขึ้นมา มีความเป็นโนรา เยอะอยู่ โอ้โหทำไมมันพร้อมกันอย่างนั้นวะน้า โอ้โห หรือด้วยความใส่เล็บด้วยอ่ะมันเลยเหมือนกับเป็นการต่อมือให้มันดูยิ่งดูสวยและทุกคนเหมือนกันหมด อย่างถ้าทำมือเปล่าบางคนมือสั้นมือยาวอาจจะแบบสังเกตไม่ได้มากแต่พอเป็น ต่อเล็บต่ออะไรแล้วมันดูเป็น unity มากๆดูแบบ พร้อมเพรียงดูเป็นพวกเดียวกัน แต่ เรื่อง story หรือเรื่องเนื้อหา message ที่จะส่งผ่านมาตอนนี้ก็ยังไม่เจออะไรมากไปกว่า เป็นระบำสวยๆรำพร้อมเพรียงนะครับเว้นแต่ว่าในช่วงต้นอาจจะมี message บางอย่างที่อยู่ในบทร้อง ว่าเป็นการ ระบำบันเพื่อ สักการะบำบวงอะไรสักอย่างหนึ่ง มือทุกคนเลยดูอ่อนแบบเท่ากันหมดเลย เสียงชามบากุ้งกิ้งกุ้งกิ้งตลอดเพลงเลยเหรอเนี่ย ไอชามบากุ้งกิ้งนี่ถ้าใส่มากไปต้องระวังนะมันจะแบบกลายเป็นแบบ เยอะไปอ่ะ โอ้โอ้โอ้ โอ้ตายละ โอ้โหชอบความมืออ่ะชอบความมืออ่ะ ชอบความพอดีของทั้งความเป็นพื้นเมืองภาคใต้โนราแล้วก็เป็นความเป็นนาฏศิลป์ไทยแบบมาตรฐานการใช้ตัวแบบนาฏศิลป์ไทยที่มันเอามาปรุงแต่งกับความเป็นโนราได้ พอดีพอดีนะ คือเคยดูการแสดงสร้างสรรค์ของใต้บางชุดนะครับบางทีมันโดดชัดเจนอะ แบบอันไหนจะเป็นโนราก็โนราโนราเลยอันไหนจะเป็นลำไทยก็ลำไทยลำไทยเลยแล้วมาอยู่รวมกันแล้วมันเชื่อมมันไม่ติดอะแต่อันนี้มันกลมกลืนดีครับ ส่วนดนตรีเหรอชอบนะ แต่แอบเสียงชามบากุ่งกิ่งเยอะไปนิดนึง ดนตรีมีความเป็นปี่พาทย์ไทยผสมความเป็นพื้นเมืองภาคใต้ ไอ้ชามบาครับครูคิดว่าเอาไว้ใส่แบบท่อนหัวท่อนท้ายของห้องเพลงหรือแบบเปลี่ยนห้องเปลี่ยนอะไรอย่างงี้ก็พอแต่ถ้าใส่ตลอดมันจะกลายเป็นเยอะไปนิดเนาะอู้ ความพร้อมนี่ต้องให้ คือ อุ้ยทำไมเราแอบขนลุกตอนนี้ เฮ้ยทำไมเราแอบขนลุกตอนท่อนเปลี่ยนเมื่อกี้ โอ้โห เฮ้ยขนลุกตอนนี้มาขนลุกตอนนี้มันส่งมันแกรนอะ เฮ้ย เฮ้ย จบยัง อ๋อมีท่อนเข้าเหรอ ดนตรีเขาเก๋นะ เสียงของวงใหญ่ กับเสียงปี่มาอยู่ด้วยกันก็ดูดีอ่ะ เหมือนเป็นรัวเหมือนเป็นอะไรอย่างงี้ไหม เฮ้ย เฮ้ยมือดีอ่ะ เฮ้ยนี่มานะเนี่ยรู้สึกมานะวืดขึ้นมานะ เฮ้ยคือปลื้มอ่ะ ดีสวยคือมานะครูจี๊ปมานะเนี่ย โอ้ยลูกรำสวยกันมากเลย โอเคครับ กล่าวโดยสรุปอ่ะจริงๆเมื่อกี้ครูจี๊ปดูไปกลางๆโชว์อ่ะครูจี๊ปเริ่มมีอารมณ์แบบว่าเอ๊ะเป็นระบำสวยๆไม่น่าจะมี detail หรือมีเรื่องราวอะไรให้มากมายนะครับโดยส่วนตัวเนี่ยเข้าใจว่าอ่ะอันนี้เป็นระบำสวยๆงามๆที่มาโชว์ให้เห็นถึง นางระบำอาจจะเป็นในราชสำนักในดินแดนแว่นแคว้นของนครศรีธรรมราชในดินแดนใต้เนี่ยมารำเพื่อเป็นการถวายสักการะอะไรสักอย่างหนึ่งอาจจะเป็นเจ้าเมืองอาจจะเป็นอาณาจักรหรือดินแดนแว่นแคว้นเนี้ย มาบำเรอมา ถวายสักการะพอดูมาได้สักพักหนึ่งก็รู้แล้วว่าอ่ะโอเคคงเป็นระบำที่อวดฝีมือความงามของท่ารำการแปร pattern แถวเป็นหลักไม่ได้มี เรื่องราวที่จะสื่ออะไรมากมายนักก็แอบลดความคาดหวังก็คิดว่าคงจะธรรมดาแต่มันมีเซอร์ไพรส์ในเรื่องของการ choreograph ท่าคือการใช้ท่าที่มันแบบอย่างบางอันเนี่ยใช้แค่เคลื่อนมือไปแค่นี้มันทำไมมันดูเก๋ทำไมมันดูแบบมีอะไรจังเลยประกอบกับไอ้ตรงมือเขามีเล็บมีอะไรอย่างเงี้ยพอทำอะไรปุ๊บมันก็เลยดูแบบว้าวอะครับมันเลยทำให้ครูจี๊ปไปว้าวกับท่ารำอย่างที่ครูจี๊ปเน้นย้ำบ่อยๆเนี่ยโชว์แต่ละโชว์ควรจะมีท่าขายครูจี๊ปว่าโชว์นี้มีท่าขายจากการใช้มือแบบต่างๆนานานะครับจนทำให้กลายเป็นจุดเด่นของโชว์ครูจี๊ปเลยรู้สึกไม่น่าเบื่อกับโชว์ที่แบบก็มารำสวยๆนี่เพราะมันก็มีเยอะนะครับระบำสร้างสรรค์ที่เป็นนางรำ10 คนแต่งตัวเหมือนกันรำสวยเหมือนกันมารำแล้วก็เหนื่อยๆอันนั้นก็อาจจะดูแบบรู้สึกน่าเบื่อแต่อันนี้มันว้าวด้วย choreograph ท่าการเล่นมือเล่นไม้ต่างๆแม้แต่การ turn การหมุนตัวการใช้ตัวต่างๆอ่ะมันทำให้เราได้แบบมีเซอร์ไพรส์กับการ choreograph นะครับส่วนเรื่องของเพลงเนี่ยก็เพราะดีครับแต่ติงนิดเดียวเท่านั้นรู้สึกชามบาไอ้กุ๋งกริงกุ๋งกริงเนี่ยมันดังอยู่ตลอดเวลาเลยมันก็อาจจะเยอะเกินไปนะครับกับชุดน่ะสวยมากไม่ว่าจะเป็นเครื่องประดับศีรษะบนหัวการทำผมการทำรัศมีอะไรตรงนี้มันดูแปลกเก๋ดีนะครับแล้วก็ลูกโป่งลูกปัดที่เอามาร้อยสีสันค่อนข้างจัดและฉูดฉาดแต่พอมาเจอผ้าถุงข้างล่างเนี่ยความรู้สึกกูจิ๊บนะมันรู้สึกมันอาจจะ soft ไปหน่อยมันดูเป็น period มันดูเป็น real อะนะแต่ข้างบนมันดูเป็นระบำสีสันแบบฉูดฉาดนะครับก็เลยอาจจะรู้สึกว่ามัน contrast กันนิดนึงนะครับกล่าวโดยสรุปครับระบำสร้างสรรค์ชุดสราญราษฎร์สักการะของวิทยาลัยนาฏศิลป์นครศรีธรรมราชนะครับครูจี๊ปก็รู้สึกชอบแล้วก็ว้าวกับมันกับการ choreograph ท่าแล้วก็องค์ประกอบต่างๆของโชว์นะครับเป็นกำลังใจให้กับนักแสดงผู้สร้างสรรค์ผลงานรวมถึงท่านอาจารย์ที่ปรึกษานะครับประมาทไม่ได้เลยนะจ๊ะนครศรีธรรมราชเนี่ยเลยได้ข่าวว่าครูบาอาจารย์ที่นั่นนี่ก็มีแต่ตัวเป๊ะตัวโป๊ะตัวแม่เอาละครับ รีแอครำใน EP นี้ต้องขอขอบคุณช่องเดอะพัดพงที่ได้โพสต์คลิปการแสดงสวยๆงามๆเอาไว้นะครับรวมถึงขอขอบคุณทุกๆการติดตามทุกๆคอมเมนต์นะครับใน EP หน้าจะเป็นการแสดงอะไรฝากติดตามด้วยนะครับวันนี้ครูจี๊ปลาไปก่อนสวัสดีครับ